สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับข่อยและเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กับช่องสาวสาละวันเนาะ มื้อนี้พิเศษแฮง <laughs> ทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาแกงหน่อไม้ นี่เฮาซื้อมาสองถุงเนาะ ถุงละ 50 บาทเนาะ เฮาแกะเรียบร้อยเนาะ ตอนแรกว่าสิซื้อแบบที่เขายังบ่ได้แกะเนาะ แต่ว่าโล 70 ซื้อแบบที่เขาแกะดีกว่า <laughs> จะได้บ่ต้องแกะเองเนาะ แกะมามันก็เหลือนิดเดียวเนาะ นี่ก็เดี๋ยวสิซ่อม ซ่อมเอาแต่ตัวอ่อนๆ เนาะ ตัวแก่เฮาก็หักออก เพราะว่าหน่อไม้นี่เฮาบ่ได้แกงหลายเดือนแล้วเนาะ เพราะคิดฮอด คิดฮอดแกงหน่อไม้ คิดฮอดบ้านเนาะ ทางบ้านเขาก็ส่งแบบรูปหน่อไม้ รูปแกงหน่อไม้มาให้เบิ่งเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่ก็อยากกินแฮงเนาะ แบบ แต่ว่าในตลาดนี่ขาดตลาดแฮงเนาะช่วงนี้ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ หน่อไม้ขาดตลาด <laughs> มันบ่ออกหรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ แบบมีก็บ่หลาย แต่ว่าราคามันก็แพงเนาะ แฮงดีหน่อไม้บงหวานนะ โลละ 100 ทุกคน เอ้ย เกิดมาในท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยซื้อหน่อไม้โลละ 100 จักเทื่อเนาะ แบบโลหน่อไม้บงหวาน แถวบ้านข่อยบ่อึดเนาะ แถวนาข่อยบ่อึดเลย บ่อึดบ่อยาก แต่ว่าเฮากินบ่ได้เนาะ เพราะเฮาอยู่กรุงเทพฯ <laughs> มีแต่ทางบ้านเขาส่งอันให้เบิ่งเนาะว่าหน่อไม้ทางบ้านหลาย ว่าหากินตลอดปีเลย มันเกิดตลอดปีเนาะ นี่ เว้าหลายอย่าห่าง <laughs> เฮาสิไปแกงหน่อไม้กันเลย ก่อนอื่นเฮาสิมาซ่อมก่อนเนาะ แล้วก็อาจสิไปต้ม ดังไฟไว้ก่อน ก่อนเฮาสิไปแกงหน่อไม้ เฮามาเป็นคนดังก่อนเนาะ <laughs> เฮาเป็นคนดังเด้อ สิบอกให้ ดังไฟ <laughs> บ่แม่นดังชื่อเสียงเนาะ โอ้ย กับไฟก็ดี เป็นตาลอดอยู่บ่กับไฟ กับไฟเบิด เดี๋ยวไปหาตัวใหม่ก่อนเนาะ ตอนแรกว่าสิเป็นอันคนดังเนาะ สุดท้ายดังบ่ได้เนาะ ขาดไฟ <laughs> ตอนนี้บ่ขาดแล้ว ได้มาแล้ว ได้ทั้งดัง ได้ทั้งไฟในโตเนาะ ว่าซาน <laughs> หยอกเด้อทุกคน คนผีบ้าสิแหละ อยู่ผู้เดียว เว้าไปเรื่อย เฮาบ่มีแนวดังเนาะ แนวยางดัง เอาถุงพลาสติกที่เฮาใช้แล้วมาดังก็ได้ ง่าย ติดไวด้วย เฮาดังไฟติดแล้วเนาะ เฮาก็สิมาซ่อมหน่อไม้บัดนี้ ซ่อมเอาต้นอ่อน ตัวแก่เฮาก็บ่เอา เพราะว่ากินบ่ได้ มาซ่อมเอา เฮาซื้อแบบซี้ง่ายดีเนาะ บ่ต้องปอก เพราะว่าซื้อแบบที่เฮาบ่ปอกมันก็ได้บ่หลายส่ำกันนั่นแหละ ราคาประมาณส่ำกัน เสียเวลามาปอกอีก เวลาซ่อมแล้วก็ได้น้อยคือกัน ก็เลยซื้อแบบที่เขาปอกแล้วเรียบร้อยเนาะ ລະຫວ່າງລໍໜໍ່ໄມ້ສຸກເນາະ ເຮົາກະຊິມາຕຳເຄື່ອງແກງລໍເລີຍເນາະ ວ່າໜໍ່ໄມ້ມັນສຸກໄວບໍ່. ເຮົາຕົ້ມໃສ່ໝໍ້ເຕົາ ຕົ້ມໃສ່ໝໍ້ເຕົາ <laughs> ຕົ້ມໃສ່ເຕົາຖ່ານເນາະ ເຕົາຖ່ານເຮົາອັນລຸກແຮງໆ. ນີ້ຄືເຂົ້າເບືອເນາະ ແລ້ວກະພິກ ດຽວໄປຕຳກັນເລີຍເນາະ. ເຄື່ອງແກງຂອງເຮົາກະຊິມີພິກເນາະ ໝາກພິກກະຫຼ່ຽງ ໃສ່ບໍ່ຫຼາຍ ດຽວມັນເຜັດໂພດ. ນີ້ໃສ່ກຳມືໜຶ່ງ ແລ້ວກະເຂົ້າເບືອ ເຮົາໄປແຊ່ນ້ຳເຂົ້າໜຽວຫັ້ນແຫຼະ ໃສ່ລົງໄປ. ເຄື່ອງແກງເຮົາກະງ່າຍໆເນາະ ເຜັດສອງຢ່າງໜຶ່ງ ແລ້ວກະນ້ຳຍານາງເນາະ ນ້ຳຍານາງເຮົາຊິໄປປັ່ນເອົາ. ເຮົາມາຕຳແຕ່ເຂົ້າເບືອລໍເລີຍ.
ເຂົ້າເບືອເຮົາກໍຕຳແຫຼກແລ້ວເນາະ ດຽວເຮົາກໍຊິໄປຕັກໃສ່ໝໍ້. ໜໍ່ໄມ້ຂອງເຮົາກໍຈືດແລ້ວ. ແທ້ໆ ນີ້ໜໍ່ໄມ້ເຮົາຈືດຮຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາກໍຊິປິດ ແລ້ວກໍຍິນນ້ຳອອກເນາະ ຍິນນ້ຳຕົ້ມມັນອອກ ແລ້ວກໍມາແກງບັດນີ້. ເຮົາຍິນນ້ຳໜໍ່ໄມ້ອອກແລ້ວເນາະ ເອົາກະຕັກເຂົ້າເບືອ. ເວົ້າກໍສັ່ນໆຈັກໜ່ອຍເນາະ ເພາະວ່າຫິວເຂົ້າ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເນາະ ເພາະວ່າເວົ້າຊິບໍ່ຊັດປານໃດ. ຕັກເຂົ້າເບືອແລ້ວກໍເອົານ້ຳຍານາງທີ່ເຮົາປັ່ນແລ້ວເທລົງເລີຍບັດນີ້. ກອງນະ ນີ້ເຮົາກໍຊິເທນ້ຳຍານາງລົງໄປ ຂຽວໆເລີຍ. ຖ້າເຮົາຊື້ມາແບບທີ່ເຂົາປັ່ນແລ້ວມັນບໍ່ຂຽວເນາະ. ຮຽບຮ້ອຍ. ເຮົາກໍຊິຄົນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນກ່ອນ ແລ້ວຄ່ອຍໄປຄ້າງໝໍ້. ນີ້ ເຮົາກໍຊິຕຽມທຸກຢ່າງແບບໃສ່ໄປເລີຍເນາະ ເພາະວ່າໄຟໂຕນີ້ມັນແຮງໆ. ຖ້າເຮົາບໍ່ໃສ່ ເຮົາໃສ່ທີລະຢ່າງທີລະຢ່າງ ຢ້ານມັນຈືດໄວໂພດ ອັນນັ້ນຍານາງ. ອັນນີ້ກໍເປັນແມງຈີຊອນເນາະ ແກງໃສ່ແມງຈີຊອນນຳ ແລ້ວກໍໃສ່ເຫັດຫູໜູລົງໄປ ໃສ່ລົງໄປເລີຍ. ສ່ວນຜັກມະແງະກັບຜັກຂະແຍງເນາະ ໃສ່ເຄິ່ງໜຶ່ງໄປກ່ອນ ເອົາໄວ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ ເອົາໄວ້ຕອນປຸງກໍຈັ່ງໃສ່ເນາະ ມັນຈະໄດ້ຫອມໆ. ໃສ່ໄປເລີຍ. ດຽວຄ້າງໝໍ້ມັນກະພົດເລີຍນະ ເພາະວ່າໝໍ້ໄຟຂອງເຮົາຕອນນີ້ແຮງ ແຮງບັກຄັກເລີຍ. ດຽວມັນຮ້ອນໄດ້ຈັກໜ່ອຍ ແລ້ວກໍໃສ່ປາແດກ ແລ້ວກໍປຸງເນາະ. ນີ້ໝໍ້ຂອງເຮົາກໍພົດປຸບໆໆ ວະໆເລີຍ ເພາະວ່າໄຟມັນຮ້ອນແຮງ. ເຮົາຊິມາປຸງບັດນີ້ ໃສ່ປາແດກເນາະ. ປາແດກກໍມີແຕ່ຕອນ ຫົວນ້ຳກິນເບິດ <laughs> ເຫຼືອແຕ່ຕອນ. ປາແດກປາກະດີ ເນັ້ນໆເລີຍ. ປາແດກເຮົາເລີ່ມລະລາຍແລ້ວ ເຮົາກໍຊິປຸງຢ່າງອື່ນເນາະບັດນີ້. ເຮົາຊິໃສ່ແປ້ງນົວເນາະ ເພາະວ່າເກືອຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ເນາະ ເພາະວ່າໃນປາແດກນະມັນເຄັມແລ້ວ. ເຮົາຊິເນັ້ນໃສ່ແປ້ງນົວ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍເນາະ ເນັ້ນໆ. ໃສ່ນ້ຳຕານຈັກໜ່ອຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊິຕັດເຄັມນີ້ຈັກໜ່ອຍ ເພາະວ່າໃນປາແດກນະມັນຊິເຄັມນີ້.
แกงหน่อไม้เฮาสุกแล้วเนาะ เฮาก็สิใส่ผักขะแยงกับผักมะแงลงไปตัวสุดท้าย แล้วก็ปรุงหม้อเนาะทุกคน บัดนี้ ปาด ผดแฮงขนาด เพราะว่าไฟมันแฮงนะ ผดบัวๆ เลย เดี๋ยวสิปรุงบัดนี้ นี่แกงหน่อไม้ของเฮาแล้วเรียบร้อยเนาะ แกงใส่แมงซอนหลายๆ เลย ใส่เห็ดนำ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮง มาเด้อ มาเด้อทุกคน มากินข้าว ทางเหนือทางใต้ ทางภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือ มากินข้าวนำกันเด้อ นี่น่ากินบ่ทุกคน เป็นตาแซ่บแฮง คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของข้อย ไปแล้ว สบายดี